สวัสดีครับผมวันนี้พามาดูรถไถเดินตามนะครับ ก็ส่วนใหญ่ตอนนี้จะมีสยามนะครับเข้ามา3ตัว เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมไฮไลท์กันนะครับ ตัวแรกครับ RT 100กับสยามคัดคู่นะครับ ราคาอยู่ที่ 38,000 บาทครับ ฟังเสียงครับผม ครับถ่ายดูรอบๆเลยครับ ก็จะได้มาเป็นล้อยางครับคู่ตัวรถ ตัวนี้คัดคู่ครับ การเข้าเกียร์ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมอันนี้เลี้ยวซ้ายครับ เข้าเกียร์กำ นี่ครับ เบรกก็ อันนี้ถอยครับ ง่ายๆครับผม เบานิ่มครับ 38,000 บาท ครับ เดี๋ยวไปดูตัวที่2ครับ ตัวนี้จะเป็น RT 100นะครับแล้วก็ โครงสยาม เป็นเกียร์กลางนะครับตัวนี้เป็นตัวนูนครับผม ราคาอยู่ที่ 38,000 เช่นกันครับ ตัว RT พัด ไฟหน้าจะใหญ่นะครับผม ฟังเสียงครับ ระบบ4เกียร์นะครับผมสยามคูโบต้า3เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยครับ เข้าเกียร์ตรงกลางนะครับนี่ครับ ราคาอยู่ที่ 38,000 บาท ใช้งานได้ปกติครับพร้อมใช้งานนะครับ ไปดูตัวต่อไปครับตัวนี้ 37,000 ครับผม RT 100กับสยามตัวนูนนะครับเกียร์กลาง ไม่รวมขุบย่ำนะครับเฉพาะหัวกับหางนะครับ 37,000 บาท ชุดนี้ก็จะเป็น Golden Bow 11 แรงนะครับ พร้อมกับ หาง Golden Bow พัดนะครับ ราคา 53,000 บาท รับประกัน 1 ปีนะครับ ทั้งเครื่องทั้งโครง ได้เป็นหัว 11 แรงนะครับ ตัวใหม่เลยครับผม ดูตัวนี้ครับผม ET 95 ครับ ET 110 ครับผม ขออภัยครับ ET 110 นะครับตัวนี้ เฉพาะหัวเครื่อง 15,000 บาทนะครับ ET 110 หางบิ๊กจิ๋ว 9,500 นะครับตัวนี้แล้วแต่ตัวครับ บางตัวก็ 10,000 บาท ตัวนี้ 9,500 นะครับ เช็คพร้อมใช้งานครับ เซตนี้อยู่ที่ 24,500 บาทครับผม ได้เป็นหัว 11 แรง ET ครับ แล้วก็ หางบิ๊กจิ๋วตาช้างนะครับ พร้อมใช้งานครับ ตัวนี้ยันมา 85 LM นะครับ แล้วก็ โครงลิงลม 17,000 ครับ ตัวนี้ 17,000 ตัวนี้ ET 95 แล้วก็ บิ๊กจิ๋วนะครับ 23,000 ครับผม ตัวนี้จะเป็นล้อยางครับ ลูกค้าอยากเปลี่ยนเป็นล้อเหล็กก็ได้นะครับ ต่อมาครับ RT 90 เฉพาะหัวอยู่ที่ 17,000 บาทนะครับ หาง 9,500 ครับผม เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องครับ ตัวนี้อยู่ที่ 26,000 นะครับผมเซตนี้นะครับ หางลิงลมเช็คสภาพนะครับ แล้วก็ RT 90 ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ ET 110 ครับ ราคา 15,000 บาท ตรงนี้ปั๊มปกตินะครับ ครับ น้ำมันแรงดันปกติครับ ตัวนี้ก็110นะครับ 15,000 บาทเช่นกัน ตัวนี้115ครับ ET 115ครับผม อันนี้หายากนะครับ ส่วนใหญ่เราจะเจอแต่110นะครับ ตัวนี้11แรงครึ่งนะครับ ภาษาบ้านๆนะครับ เรียกภาษาบ้านๆ ตัวนี้ ET 95ครับผม ราคา 13,500 ครับ ประมาณนี้แล้วกันครับผม อันนี้ก็ลูกค้านำมาเทิร์นได้นะครับผม เครื่องกับโครงมือสองนะครับ ตามสภาพ นำมาเทิร์นเป็นตัวพร้อมใช้งานได้นะครับ พวกล้อเหล็กมือสองเราก็มีนะครับ ราคาเริ่มต้น 1,300ไปจนถึง 2,000นะครับ แล้วแต่สภาพนะครับ ส่วนผานไถก็ 1,300ถึง 1,500นะครับผม ผานไถครับมือสองนะครับ ดูหลังอู่ครับผมก็จะมีโครงมุ้ยเล้งบางนานะครับ ตัวนี้เช็คสภาพพร้อมใช้งานครับ ราคา 14,500 บาทนะครับ ก็จะมีล้อเหล็กให้ด้วยนะครับหนึ่งคู่ครับผม ตัวนี้เช็คเฟืองเกียร์แล้วก็ทำสีนะครับผม ของมุ้ยเล้งบางนานะครับ อะไรหาง่ายนะครับ ตัวนี้เราขายมือหนึ่งเราก็มีนะครับ ตัวนี้เครื่อง ซ่อมเสร็จนะครับ รอล้างประกอบนะครับผม ล้างเคลียร์แล้วก็ ถึงขั้นตอนทำสีนะครับ ทำสีเสร็จก็ ประกอบนะครับ ประกอบแล้วก็ไป จำหน่ายหน้าร้านนะครับผม ตัวนี้ลิงลมครับ 10,000 บาท โครงลิงลมนะครับ ส่วนเครื่องพวกนี้ก็รอซ่อมนะครับ หรือว่าลูกค้า สายช่างนะครับ มาซื้อตามสภาพไปซ่อมได้เลยครับผม นี่นะครับ ตัวติดได้ก็มีนะครับ ตัวติดได้พอสูบน้ำก็มีนะครับผม นี่ครับ โครง ต่างๆนะครับผม ก็เริ่มต้น 5,000 ถึง 7,000 ครับ 4,500 5,000 6,000 7,000 นะครับ แล้วแต่สภาพนะครับ โครงนะครับมือสอง โครงตามสภาพนะครับ นะครับ เครื่องก็ ลูกค้านำมาเทิร์นเครื่องใหม่ได้นะครับ ขูบย่ำเราก็มีครับผม ขูบย่ำ 12,500 13,500 14,500 ครับ อันนี้แล้วแต่รุ่นนะครับผม ล้อเหล็กก็มีครับ ล้อเหล็ก ตัวใบ5นะครับ อยู่ที่ 7,500 ใบ6ตัวนี้ใบ6ของนกนะครับ 8,500 ครับ อันนี้ใบ6สีส้ม 7,500 ครับผม รับเองก็ลดได้อีกนะครับ ยางหล่อดอกตัวนี้ 3,800 นะครับหนึ่งคู่ครับ แล้วก็ ยางแท้ 5,800 ครับผม วินมูลี่มีของบิ๊กจิ๋วนะครับ เบรกนอกเบรกในหรือว่าจะวินมูลี่ช้างเหล็กนะครับ ของโครงช้างเหล็กครับผม อันนี้คือ part อะไรนะครับ ตัวนี้ชักล่องครับผม 1,650 แล้วก็โครง ก็มีประมาณนี้นะครับ นี่ครับโครง ร้านเราอยู่ติดถนนขอนแก่นโพนทองนะครับ เส้นขอนแก่นโพนทองยางตลาด บ้านบ่อนะครับยางตลาดโพนทองเนี่ยครับเส้นนี้เลยครับ หรือตั้ง GPS มาครับพิมพ์ว่าร้านสมคิดการค้าครับผม ตำบลหนองแปนอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ โครงมือหนึ่งเราก็มีนะครับผม อันนี้ สยามพัดเอ็กนะครับผมตัวนี้ตาช้างสยามพัดเอ็ก ราคาอยู่ที่ 37,000 บาทนะครับ ตัวนี้ครับ ระบบ 4 เกียร์นะครับ ประกัน 3 ปีครับ ตัวนี้ โครงนก 16 แม็กครับผม 48,000 บาท ระบบ 4 เกียร์นะครับ เฟืองใหญ่ มูเล่หน้า 12 นิ้วครับผม 48,000 บาท มี สายพานแล้วก็น้ำมันเกียร์ให้ครับ แล้วก็จะเป็นด้านหลังก็จะมี กันฝุ่นนะครับ สลาก 2 ตัว สกีกระบองแล้วก็ ตัวแปลนยาวมาอย่างนี้นะครับ ส่วนเกียร์กลางจะเป็น 141 แม็กนะครับ ตัวนี้ 43,500 ครับผม นี่นะครับ เครื่องใหม่ก็มีครับผม Golden Bow นะครับ Golden Bow 155 พัดครับผม นี่ครับ 155 พัด ตัวนี้เอาไป 29,500 ครับผม มารับเองนะครับ ใครที่ชมจากคลิปนี้นะครับ 29,500 ประกัน 1 ปีครับผม เครื่อง 15 แรงย่ำนาครับ ตัวนี้ 14 แรงเอาไป 27,500 ครับ Golden Bow 14 แรง 12 แรงไดสตาร์ทมีนะครับผม ตัวนี้ติดไดสตาร์ทนะครับ 29,500 ครับ ประกัน 1 ปีนะครับ อันนี้คือเครื่อง Golden Bow ครับ เครื่อง ZT ก็มีครับผม เครื่อง ZT มีตั้งแต่ 110 นะครับ อยู่ที่ 45,000 125 อยู่ที่ 47,500 นะครับ แล้วก็ 140 50,000 ครับผม 155 52,000 ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโครงมุ้ยเล้งบางนาครับ ย่ำนาเกียร์ 2 ครับ ML 125 ตัวนี้ประกัน 1 ปีครับ ราคารับเอง 37,000 ครับ ราคาเต็ม 39,000 ครับ จะเป็นล้อใบ4 นิ้ววง 30 นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม เรารับโครงเก่านะครับ ตีเทิร์นมาเอาโครงใหม่ได้เลยนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับผม โดยรวมนะครับ โครงสยามโครงบิ๊กจิ๋วนะครับ สยาม คัดคู่สยามเกียร์กลางนะครับ แล้วก็โครงใหม่โครงเก่า ฝากลูกค้า ติดตามนะครับ แล้วก็ Subscribe กดไลค์ให้หน่อยนะครับ ร้านสมคิดการค้าสวัสดีครับ